นี่ก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตของชาวบ้านเออปานะครับ เช้าๆก็จะมาใช้น้ำ ตรงนี้ไม่ใช่น้ำประปานะครับ เป็นน้ำริน ซึ่งเป็นน้ำที่ ต่อสายยางมาจากภูเขา ชาวบ้านก็จะมาใช้จุดนี้แหละครับ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ย ก็จะมีแค่จุดนี้จุดเดียวครับ
เดี๋ยวจะถามพี่โจนะครับ เพราะว่าสงสัยมากแต่ไม่ได้ถามในคลิปผมด้วย
ครับ
ที่นี่เขาตั้งถิ่นฐานนานกี่ปี
โอ้ <sighs>
หนักใจจะถามแน่
เท่าที่ฟังเมื่อวานน่ะนะ
พี่ หนักใจเลย
<laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ฟังอู่คำอ่านป้ายเมื่อวานน่ะ
อ่า
จะไม่รู้เลยว่านานกี่ปี
อ่า
ก็คือชั่ว อายุคนมาแล้วครับ
ป้าติโท
ครับคือบ้านหลังข้างบนที่เราไปกันเมื่อวานนะครับ
อ๋อ
มาตั้งถิ่นฐานคือบ้านหลังนั้นน่ะก็สร้างมานาน
อืม ใช่ป้ายที่ว่าเขียน
1937
คล้ายๆเป็น จารึกอ่ะของเขาอ่ะเออนั่นแหละ
ใช่ใช่ นะครับ
เกิดเมื่อไหร่อย่างเงี้ย
คือ 1937คือปีเขาเกิด
อืม
แต่บ้านหลังนี้นะครับบ้านที่เขาอยู่ครับสร้างเมื่อในปี19ประมาณ1955กว่าๆนะครับ
อืม อืม
แล้วคนที่สร้างบ้านหลังที่เราไปเมื่อวานน่ะเขาเป็นทหาร
อ๋อ
ราชการ
เออใช่ใช่นั่นแหละ
นะครับ เพราะฉะนั้นในบ้านนี้ก็ค่อนข้างจะ ตั้งรกรากถิ่นฐานเนี่ยค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้น เส้นทางที่จะมาจากบุญใต้
ครับพี่
นะครับแล้วก็จะมาจากเมืองสัมพันธ์เนี่ยเมื่อก่อนเมืองสัมพันธ์ยังไม่ใช่เมืองนะ
เป็น
ก็ยังเป็นบ้านธรรมดาก็ยังไม่ได้ตั้งเมือง
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วการเดินทางกับทางที่เราจะไปวันนี้เดี๋ยวจะออกไปเนี่ยคนละเส้นกัน
ครับก็คือไม่กลับเส้นเดิมนะพี่นะ
ครับ เพราะนั้นชาวบ้านเขาจะเดินเนี่ยเขาจะเดินเลาะลัดเลาะตามเขาต่างๆมา
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็คือว่า อาข่าเนี่ยในเฉพาะอาข่าเออปานะครับ ก็จะอยู่กระจัดกระจายอยู่ไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มก้อน ไม่เหมือนกับมูจีเมื่อวานที่เราเจอนั่นคือบ้านมูจีมูจีมูจีแล้วก็มูจี
อืม ครับ ครับ
อย่างนั้นแต่นี่คือเออปา
ครับ
นะครับก็จะไม่อยู่เป็นกลุ่มก้อนนะครับจะกระจายอยู่นะครับ
อืม ครับอืม
เนี่ยนี่คือความเป็นมาของบ้านนะไอ้ที่รู้
อืม
ก็คือวันก่อนที่พี่มาครั้งก่อนนะถามในบ้าน
ครับ อ่า
<laughs> เลยข้อมูลแน่นหน่อยครับครับ
ครับได้ได้พี่
มีอะไรอีกถามเลยนะ ไปทำผิดฮีตเขามาเปล่าเมื่อคืนนะ
ก็ ไม่พี่ <laughs> ไม่ครับเราสบายดี
เราสบายดีนะ
คือ ดูแล้ววิถีเขาก็คือดีอะไรทุกทุกอย่างดีหมดแต่ว่าถ้าดูแล้วผู้ชายส่วนใหญ่จะออกไปทำงานนอกนอกตัวหมู่บ้านใช่ไหมเพราะว่าเห็นน้องๆหลายๆคนก็คือจบ การศึกษาที่เป็นระดับปริญญาตรีถูกต้องไหมพี่
ครับ
แล้ว อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเขาไปทำงานข้างนอกเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่านานๆครั้งเขาจะกลับมาหมู่บ้านเขาไหมหรือว่าจะยังคงแบบยังคงจะอนุรักษ์ความเป็นอาข่าอยู่ไหม อันนี้ต้องถาม
<coughs>
จริงๆต้องให้ในบ้านมาตอบได้ไหม
อืม
<laughs> แต่พี่ก็คือผมอันในความคิดพี่ก่อนดีกว่าเอาความคิดพี่ดีกว่า
<laughs> ครับครับครับ จากความคิดพี่แล้วก็จากการพูดคุยนะครับ
อืม
คนที่ออกไปจากบ้านนี้อะครับ
ครับ
ก็ไม่แตกต่างกับสมัยเราตอนเด็กๆฮะคือไม่อยากจะเจอกับความลำบาก
ครับ ครับ
ในการไปไร่ไปสวนนะครับ
อืมครับ
ซึ่งมันห่างไกลจากความเจริญ
ครับ
นั่นคือเป็นความคิดตอนเราเด็กๆ
ครับ
แต่เมื่อเราออกไปเผชิญกับโลกภายนอกแล้วเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
เฮ้ยอยู่บ้านเรามันสุขมันสนุกกว่ามันมีความสุขกว่า มันได้อยู่กับพ่อกับแม่
ครับ ครับ
ครับยกตัวอย่างน้องชายเมื่อวานเนี่ยที่ไปเยี่ยมบ้านเขา
ครับพี่โจ
เขาไปติดโควิดนะครับนะประเทศปิดอยู่ประเทศจีน3
อืม ครับ
ปีอ่ะ
อ่าถูก
เขาก็บอกเขาคิดถึงบ้าน
อ๋อ
นะครับคิดถึงบ้านอยู่ที่บ้านมีความสุขกว่า
อืม
นะครับนั่นหมายถึงว่าคนที่ออกไปทำงานไปใช้แรงงานนะครับแต่ถ้าเกิด
ครับ
คนที่ไปทำงานเป็นพนักงานรับราชการต่างๆนะครับ
อืม
นั่นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือการแบบ
อืม
มีโอกาสก็อยากกลับมาเยี่ยมบ้าน
ครับ
นะครับแล้วถามว่าแล้วคนในหมู่บ้านล่ะ เคยไปโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นไหมนะครับก็มีครับก็มี
อืม ครับ
ก็ด้วยเศรษฐกิจต่างๆก็อาจจะไปทำงานแล้วก็ไปเจอเนื้อคู่ไปแต่งงานอะไรครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะไปอยู่ที่ต่างแขวงต่างเมืองนั้นก็เป็นไปได้
อืม
แต่ลึกๆแล้วทุกคนก็อยากกลับบ้านนะครับ
อืมครับอืม
ประมาณนี้นี่นี่นี่น้องอู
กลับไปเลย
<coughs> น้องสาวที่เดินมาเนี่ย นะครับ คือกิจวัตรประจำวันของเขามันต่างจากเราอ่ะ
ชุดเต็มเลยนะ
ครับ
อืม
มันต่างจากเราก็คือ
ใช่ใช่
ของเราเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมา ก็กินกาแฟใช่ไหมฮะ
อืม
ทานอาหารเช้าแต่ของเขาเนี่ย
ครับ
จะทำอาหารเช้าไว้ให้ครอบครัวแต่ตัวเองจะไปกินที่ไร่
อ๋อ
มันต่างกัน
ครับ
นะครับพี่ก็ถามเขานะว่าเอ๊ะทำไมไม่กินที่บ้านล่ะ <laughs> แล้วค่อยไปอะไรเงี้ยเขาบอกว่ากินที่บ้านเนี่ย การเดินไปมันจะเหนื่อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปถึงที่หมายปั๊บเนี่ยได้พักผ่อนนะครับได้ทานได้ดื่มน้ำได้ทานข้าวเนี่ยมันมีพลังงานในการทำงานต่อ
อ๋อ
พี่ก็ แปลกใจเหมือนกันแล้วถ้าจากบ้านไปถึงไร่ล่ะเดินทางเป็นชั่วโมงเนี่ยไม่เหนื่อยแล้วถามเขาเขาบอกว่าไม่เหนื่อยเพราะว่านอนทั้งคืนแล้ว
อืม นะ
อยู่พี่เขาพักผ่อนเต็ม8 ชั่วโมงอีหลีเขานอนนะ
เออ จริงๆเขานอนกันเช้านะถ้าพูดถึงสามทุ่มเขานอน
แม่นคือแต่เมื่อวานนี้ เขามาแล้วเขาก็นอนดึกได้หัน
เออก็เหมือนกัน
ดูเอาง่ายๆคือในบ้านเนี่ยต้องไปนอนที่อื่นนะ
เออ
เออเพราะว่าเขาต้องการพักผ่อน
อืม เออใช่ที่นี่เขาเน้นเน้นพักผ่อนจริง
อย่างนี้ครับนะ อืม
สุขภาพเขาน่าจะดีมากแหละนะครับ
ใช่ ในจุดนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นๆอยู่สองอย่างนะครับอย่างที่พี่พูดให้น้องอ่านฟังว่า
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือการแต่งกายของเขา
ครับ
นะครับเอกลักษณ์ประจำตัวการนุ่งถือต่างๆเนี่ยเขายังโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ยังคงความเป็นอาข่าเออปาอยู่
อืม
นะครับและอันที่สองก็คือการสร้างบ้าน จะเห็นว่า
อืม
บ้านที่เราไปเมื่อวานกับบ้านที่เรานอนคืนนี้บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
ก็ยังความเป็นอาข่า
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่มันเด่นๆให้พวกเราได้ดูกัน
ครับ
นะครับวิถีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมนิดหน่อยครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
อืม ครับ
ก็คือมีการปรับรูปแบบนะครับปรับรูปแบบให้มันเข้ากับสมัยใหม่
ครับ
แต่ไม่ใช่แบบใหม่จ๋าเลยไม่ใช่นะ
ครับ
ปรับอะไรบ้างนะก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีไฟ นะครับไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรพวกนี้ครับ แต่ ทุกวันนี้มันวิวัฒนาการมันใช้โซลาร์เซลล์ได้
ครับ
นะครับชาวบ้านก็เอาโซลาร์เซลล์ครับเฉพาะครอบครัวที่พอมีเงื่อนไขนะครับมีตัง
อืม
มาติด
ครับ
นะครับดังนั้นพอติดปุ๊บเขาก็สามารถที่ใช้โทรศัพท์ได้
ครับ
ชีวิตก็มีการ เรียกว่ารับรู้ข่าวสารโลกภายนอกบ้าง
ครับอืม
นะครับนั่นคือเปลี่ยนไปนิดหน่อย
ครับ
ไม่ใช่จ๋าเลย ทีนี้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่ขึ้นมาจากพื้นฐานก็คือเรื่องของการเดินทางก็มีรถมอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับมีรถซิ่งนะครับ
ครับ
ในการที่จะขนเอา สินค้าด้านการเกษตรนะครับออกไปขาย
ครับอืม
นะครับแต่ถามว่านอกเหนือจากนั้นล่ะมีการเปลี่ยนแปลงมากไหมนะครับก็พอมีบ้างนะครับที่หลักๆเด่นๆที่สังเกตได้ว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมา สามารถที่พูดภาษาลาวได้
อืม
เพราะว่าได้เข้าโรงเรียน
ครับ
นะครับ อันน้องอันสังเกตไหมว่า ผู้หญิงที่อายุประมาณสัก25-30 ขึ้นไปเนี่ย จะพูดภาษาลาวไม่ได้
ครับสังเกตอยู่ครับ
นะ เราไปคุยภาษาลาวก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าอ่านพูดภาษาไทยเนี่ยไม่ต้องคุยเลย
ใช่ครับ
<laughs> เขาจะไม่รู้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่
ครับ
พี่เห็นว่านะครับในณจุดนี้นะครับมันน่าสนใจ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าน้องอัน สนใจในการที่จะเดินทางมาเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ครับ
นะครับแล้วก็มาซึมซับเรื่องของวิถีของชีวิต
ครับ
ของอาข่าเออปาในวันต่อไปนะครับก็สามารถที่จะเดินเข้ามาได้
ครับ
นะครับด้วยความยินดีนะครับนะ <laughs> ครับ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 
ขอบคุณพี่โจมากเลย ที่ให้ข้อมูลแล้วก็ได้ ไปทอดเรื่องราวความรู้ที่บางทีโลกภายนอกยังไม่รู้ไงเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เดินทางมาเยอะบางครั้งมาเจอแบบบรรยากาศที่ดิบๆแล้วก็ ชาวบ้านที่ยังคงใช้ชีวิตแบบนี้รู้สึกอึ้งเหมือนกัน นะไม่งั้นไม่ได้คงไม่ได้เห็น
นะ
เรื่องแบบนี้ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ
ครับพี่
นะเส้นทางเราจะใช้วันนี้ก็คือเราไม่ย้อนกลับ
ครับ
เราจะเข้าไปเมืองสัมพันธ์ถึงเมืองสัมพันธ์แล้วก็เลี้ยวขวาออกเมืองขวา
ครับ
พอเมืองถึงเมืองขวาปุ๊บเลี้ยวขวาอีกรอบนึง
ครับ
ตรงเลยครับถึงอุดมชัย
ป๊อด
<laughs>
<laughs> นะ
นะ
ได้พี่
โอเคได้เก็บของแล้วเดินทางนะครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อ ไปเบิ่งคลิปต่อไปว่าเฮาทั้งสองคนแล้วก็สามกับน้องอูนี่ สิไปเห็นอะไรหรือว่านำเสนออันใดที่มันดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่าลืมติดตามชมเด้อ สนับสนุนการเดินทางโดย